ตอนนี้ซินด้าก็มาถึงตรงที่นั่งแล้วนะคะ ที่ เรานั่งอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะมีสนามบินด้วยนะคะ แต่ซินด้าจะขึ้นไปให้ดูนะคะ ต้องถอดรองเท้าก่อน นู่นค่ะสนามบิน ถ้าขึ้นไปบนบ้าน ของนมนะคะ ก็จะเห็นสนามบินเลยค่ะ ตอนกลางคืนจะมีไฟของสนามบินนะคะ แล้วก็ <coughs> เราพาไปเก็บมะม่วงที่สวนมาแล้วนะคะ แล้วก็ ถ้าว่างๆเราก็จะไปเก็บมะนาวตรงนู้นนะคะ อีกที่หนึ่ง แล้วก็ มันก็จะมีศาลาไว้นั่ง แล้วก็ไว้ทำแบบพวกแบบมานั่งกินกาแฟตอนเช้าอย่างนี้ค่ะ นะคะ แล้วก็ อากาศที่นี่ สบายมากเลยนะ มีแต่ต้นไม้ล้อมรอบดูสิคะ มองไปทางไหนก็เจอต้นไม้ แล้วก็มีต้นมะยมด้วยนะคะ เปรี้ยวมากเลยนะคะมะยม ว้าว นู่นค่ะมะยม มะยม นะคะมะยม นี่นะคะ ลูกมะยม จุดที่เราซูมไปให้คือต้นมะยมนะคะ นะคะ โอเค กลับมาได้เลยค่ะ สวยมากเลยค่ะ แล้วก็หม่าม่ากำลังทำกับข้าวให้เรากิน วันนี้จะกินเป็นน้ำพริกปลาทูนะคะ แล้วก็ อาจจะมีผักเป็นพวกตำลึง แล้วก็ แม่คะ ดอกอะไรที่มาม่าให้หนูไปเอามาค่ะ ดอกกระหล่ำปีนะคะมาม่าก็ แล้วก็เอา แม่คะ แล้วอะไรที่ หัวปีค่ะ หัวปีแล้วก็ อะไรนะคะ หัวปีแล้วก็อะไรคะ ตำลึง แล้วก็ดอกคะน้า ใช่ไหมคะ ค่ะ วันนี้เราก็กินแค่นี้ แล้วก็กินข้าวนะคะ ส่วนน้ำพริกปลาทูเดี๋ยวซินดาจะไปตำ ตอนนี้แม่ก็ ย่างพริกเสร็จแล้วนะคะ แบบคั่วพริกค่ะ เอา <coughs> พริกขี้หนู แล้วก็เอากระเทียม แล้วก็เอาหัวหอมไป แบบเอาไปผัดนะคะ เอาไปผัดให้กลิ่นมันหอม แล้วเวลามันจะไหม้นิดหน่อยค่ะ แล้วเราก็เอาขึ้น แล้วเราก็พักแป๊บนึง แล้วเราก็เอาไปตำนะคะ แล้วเราก็ ทำหลายๆวันก็ได้ ถ้าเรากินวันเนี้ยเราก็ตักไปนิดเดียว แล้วเราก็ ที่เหลือเราก็ในถ้วยอ่ะเราก็เอาซีล แล้วเราก็ใส่ตู้เย็น แล้วเวลาเราจะกินปุ๊บเราก็เอาออกมาจากตู้เย็น แล้วเราก็เอาน้ำร้อนใส่แล้วก็กับปลาร้า นี่ค่ะ อร่อยมากเลยนะคะโอเคบ๊ายบาย โดเรมอนโดเรมอนโดเรมอน โดเรมิโด โดเรมอนโดเรมอนโดเรมอนโดเรมิโดเรมิโดเรมิแปลงร่างเป็นซูเปอร์แมนแปลงร่างเป็นซูเปอร์แมนบินทลาเล่นโลก ใหญ่ใหญ่ใหญ่ ใหญ่แฮ บ๊ายบาย